สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพังใบเฟิร์นครับผม วันนี้ควาญจ่อยนะครับ มีโอกาสครับผม พาเจ้าป๋อมแป๋มหรือน้องป๋อมแป๋มเรานะครับ มาทักทายครับผม ทักทายซุปตาจะเป็นซุปตาอะไรนั้น ไปดูกันเลยครับ นี่ครับเจ้าซุปตาครับ ซุปตาดาวครับผม ดาวไม่พอครับมงคลด้วยครับผม โอ้โหย โอ้โหจะปีแล้วครับ จะปีแล้ว จะปีสาวใหญ่แล้ว ปีสาวใหญ่แล้วครับ ดูครับผม ว่าจะให้พี่เล่นด้วยไหมนะครับ อู้อู้ ดาว เบาๆลูกเบาๆดาว ดาวเบาๆลูกเบาๆ เบาๆครับผม โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ดาวจะทำอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นการมาเล่น บ้านน้องดาวครั้งแรกนะครับ โอ้ กลัวน้องเฉยเลย กลัวน้องเฉยเลย น้องๆอย่าแกล้งพี่เลยน้อง พี่กลัวความรุนแรงน้อง ไปเล่นกับน้องไปไปเล่นกับน้องไป เล่นกับน้องไปลูก เอาเอา เอา เอาไม่สาวน้อย สาวน้อยกลัวอะไร ไม่สาวน้อยกลัวอะไร มาอยู่ บ้านบัวบานนะครับหลายวันแล้วแต่ไม่มีโอกาส มาเล่นบ้านน้องบัวเลย เฮ้ยพูดผิดนะครับต้องขออภัยครับผมบ้านน้องดาวครับผม โหเวลาเขาหันหน้ามาครับหนีครับ เวลา น้องดาวหันหน้ามาครับ จะหันตูดให้ หันตูดให้ เพื่อ น้องดาวเก่ง โอ้น้องดาวเก่งครับ นี่ไปเลย เข้าไปลูกเข้าไป เข้าไปเร็ว go home go home เข้าบ้านเข้าบ้านดาวครับ ดาวครับดาวครับ ดาวครับโอ้นี่กลัวครับผมกลัว กลัวครับออกคอกเฉยเลย ดาวครับดาวครับ มานี่ลูกมานี่มานี่ มานี่มานี่เร็ว มา กำลังคันงาครับช่วงนี้กำลังคันงาครับ คันงาพี่ก็ ไม่ค่อยจะสู้น้องสักเท่าไหร่ครับ ต้องให้ค่อยๆ เล่นด้วยกันไปก่อนครับ เพราะว่าเขาก็จริงๆ ไม่ค่อยที่จะ กล้าเล่นกับน้องเท่าไหร่นะครับ ดาวครับดาวโอ้ยดาวดาวยกทำไมครับยกทำไมครับอุ้ย ดาวจะฝึกผสมพันธุ์แล้วโอ้ย เอาให้ได้เอาให้ได้ เอาให้ได้ เอาให้ได้ เอา ฝึกผสมพันธุ์แล้วบอก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย ฝึกใช้งาแล้ว เฮ้ย ดาว ดาวครับผมดาวครับ ดาวแห่งความทะเลนแห่งความน่ารัก น้อง น้องนั่งที่นั่งกับพ่อเนาะพ่อเลินโอ้โห น่ารักดี ถอยลูกถอย ถอยเลย ถอย ถอยแล้วเดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อน ปิดประตูไว้ก่อน ให้พี่แปมแปมออก พี่ป๋อมแป๋มไปเล่นกับน้องครับ ดูครับดูเจ้าดาวเจ้าดาวจะทำอะไรครับ โอ้โหวิ่งหนีเลยครับ วิ่งหนีเลยครับ นี่ดาวครับดาวใจเย็นครับดาวใจเย็นครับ ใจเย็นครับ เอาไม่ยอมให้เล่นด้วยทั้งนั้นครับ โอ้นี่จะออกอย่างเดียวเลยครับ โอ้ ไม่ไหวแล้วมั้งครับ ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวครับเฮ้ยดาว ดูครับดูครับ ดูช้างตัวเล็กนะครับแกล้ง ช้างตัวใหญ่ครับ วิ่งวิ่งวิ่งมาส้นพ่อครับโอ้ยวิ่งมาส้นพ่อเลยเอาครับผมดันประตูออกเลยครับดันประตูออกเลยครับ โอ้โหดันประตูออกเลยครับ ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวเลย ยอมแพ้ครับผม ยกธงขาวครับ ธงขาวแพ้ครับผมโอ้ย แพ้เลยครับแพ้เลย นี่ครับเฮ้ามาดูร่องรอยครับว้าวไอ้นี่ครับ รอย เห็นแล้วสงสารลูกสาว มานี่แล้วลูกมานี่ มานี่แล้ว มานี่แล้วลูกเร็ว มา นี่เร็ว มานี่เร็ว เร็วเร็วเร็วมานี่เร็ว ไหน ยกขาดิ ทุ่ง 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 ไปขึ้น ขึ้น ยกขึ้นเร็วยกขึ้น ให้เขาขึ้น ขอนไม้สักหน่อยครับ ไม่ยอมขึ้นครับไม่ยอมขึ้น หากินยาดีกว่ากินไหม กินไหมครับกินไหมครับ หาอะไรกินดีกว่าอร่อยดี มานี่ลูก <laughs> กลัวพาไปเล่นกับเจ้าดาวครับ กลัวพาไปเล่นกับเจ้าดาวครับไม่ยอมไปเลยครับ บ้านน้องน่าอยู่มากครับทุกคนครับ สะอาดสะอาดนะครับ สะอาดสะอาดเดี๋ยวเราจะมาลองกันอีกรอบครับ ว่าป๋อมแป๋มเราครับ จะกล้าเข้าไปไหมครับ จะเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงครับผม เป็นยังไงครับ ลองอีกตั้งหนึ่งครับผม เราจะปิดคอกไว้นะครับปิดประตูไว้ครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเสร็จแน่ เสร็จแน่เจ้าแปมเจ้าแปมเสร็จแน่ เอาแล้วคุยกันแล้ว เอาแล้วโอ้ยอย่าทำเลยอย่าทำพี่เลยนะ พี่มาเล่นด้วยโอ้ยมีการขอร้องด้วย อะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ยเจ้าดาวเจ้าดาวทำอะไร ปูหนีบอีปี้อีปี้ระวังปูหนีบอีปี้นะเว้ย ระวังปูหนีบอีปี้นะเว้ย ระวังปูหนีบอีปี้นะเว้ยเจ้าดาว โอ้ ดูแล้วสงสารลูกสาวนะครับสงสารลูกสาว ดูครับดูครับ ดูนะครับดูนะครับว่าเขาจะเปิดคอกเองได้ไหม อุ้ยคอกล็อกอุ้ยเปิดอุ้ย เปิดหนีเลยครับ เปิดหนีเลยครับผม หนีน้องดาวก่อนครับโอ้ย ยังไงก็อย่าลืมนะครับอย่าลืม เข้ามาให้กำลังใจนะครับป๋อมแป๋มเรานะครับที่ช่องทาง พังใบเฟิร์นครับผม รักน้อยๆนะครับแต่ขอให้รักนานๆนะครับผม เราก็จะ นำความน่ารักแค่นี้นะครับมาฝาก FC ทุกท่านทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ